นี่สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเจ้า โรติมะ <laughs> มันเลียหน้าดิ ผมผมเพิ่งตื่นนอนเที่ยงแล้วเนี่ยสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับผม เพิ่งจะตื่นนอนก็เลยพาโรติมะมาอาบแดดแล้วก็เพิ่งจะให้อ่าเล่นน้ำไปแล้วน้องก็อึไปแล้วนะครับผมวันนี้สบายใจไม่โดนอึใส่แน่นอน เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมก็จะพาเจ้าโรติมะเออเอาเนี่ยตัวเงินตัวทองของเราเนี่ย ไปเดินเล่น <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วช่วงนี้กบก็จำศีลแล้วก็ถ่ายกบก็บ่อยมากช่วงนี้นะเพื่อนๆอาจจะเบื่อกันแล้ว เอาตัวเงินตัวทองมาถ่ายหน่อยแล้วกันนะครับผม อุ้ยใช่ไหมใช่ไหม ฮะโอ้โหเป็นไงเท่จัดโคตรเท่เลย <laughs> เฮ้ยนี่มันตัวเงินตัวทองนะไม่ใช่แมว กัดไหมนะครับเห็นเพื่อนๆถามมาว่ากัดหรือเปล่า ลองเอานิ้ว ลองลองเอานิ้วให้มันกัดดู ลองดูลองดูนี่ทดลองตัวเงินตัวทองกัดนิ้วฟ้า งิ้ง มีกัดโรติมะก็คือเป็น mangrove monitor นะครับผมที่เรียกว่าเป็นตัวเงินตัวทองที่เราไม่ต้องฝึกเลยเชื่องอยู่แล้วอ่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับผมแต่ว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงหน่อยเฮ้ย โอ้ยร้องอะไรนักหนาเนี่ย นกที่ไหนไม่รู้นะครับผมมาอยู่ที่บ้านผมเนี่ย เปิดน้ำให้กินทุกวันเลย <laughs> ร้องดังมาก เป็นตัวเงินตัวทองที่เชื่องอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องฝึกเยอะได้มาเลี้ยงเนี่ยเราแค่จับบ่อยๆแล้วก็ เลี้ยงปกติเลยนะครับ <laughs> จะว่ายังไงดีอ่ะเออผมแทบไม่ได้ฝึกอะไรเลยนะตัวเนี้ย เขาเชื่องของเขาอยู่แล้วอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ เห็นไหมกัดกัดไหมอืมกัดจมูกเนี่ยกัดจมูกโชว์หน่อยเร็ว เสียวเหมือนกันนะเนี่ยจมูกหายยิ่งไม่มีอยู่ดั้งยิ่งแมบอยู่ โดนกัดไปนี่หายเลยโอ้โหหายใจไม่ได้นะ <laughs> ดูดิ โคตรเท่นี่นี่นี่ให้ดูเดี๋ยวให้ดูอุ้งหางงอเป็นไงแน่นๆนะครับผม เหมือนของแลน เหมือนของของแลนบ้านเราที่เขาแบบเอาไปก้อยใส่มะม่วงอ่ะเอาไปสับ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  หืมตัวแน่นปึ๊กเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนดูนะ แลบลิ้นโชว์โชว์ <laughs> ป้าเดี๋ยวเราจับโรติมะมาติดปีกเอ้ยใส่เลยดีกว่าผมว่า เดี๋ยวลองดูว่าจะใส่ใส่ใส่ยากใส่ง่ายไหมแค่ไหน เออเนี่ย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 ได้ตั้งกล้องไว้แล้วไง ขี้เกียจเปลี่ยนมุมแต่เปลี่ยนหน่อยก็ดีนะผมว่าใส่ไม่ได้แน่ถ้าไม่ถ้าไม่วางมันกับพื้นอ่ะดูดิ มันเกาะผมแน่นเลยทุกคนติดผมเป็นลูกเลยตอนเนี้ย เอา ปล่อยหน่อย มามามาลงพื้นลงพื้น มาทุกคน เดี๋ยวเรามาติดปีกให้กับโรติมะหน่อยดีกว่านะครับ เรียกว่าสายจูงเนาะ เนี่ยนะครับผม เป็นสายจูงเฮ้ยมาเอ้ยใจเย็นลูกพี่ เนี่ยถ้าเราไม่วางอย่างนี้แล้วก็ใช้สองมือช่วยนะครับ ค่อนข้างที่จะยากหน่อย ใส่ปุ๊บเข้าไปหนึ่งข้าง เราจะจับไว้อย่างนี้อ่าเพื่อไม่ให้มันหลุดเห็นไหมอีกข้างนึง ใส่เข้าไปเลย อึฟอุ้ย เมื่อก่อนใส่คือแบบรู้สึกว่า ไอเนี่ยมันจะใหญ่ไปนะตอนนี้รู้สึกว่าเล็กไป <laughs> ตัวเกาะอกมันนะครับผม เล็กไปหรือเปล่าเนี่ยอ๋อพอดี เออเมื่อก่อนนี่ก็คือรู้สึกว่ามันใหญ่มากตัวเกาะอกนะครับ น่ะเห็นไหม แล้วก็ปีกก็จากปีกที่พอดีตอนนี้ปีกกลายเป็นปีกเล็กไปแล้ว ไปทุกคนมันจะออกไปเดินตากแดดรับลม หน้าบ้านกันแล้วตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านแหละแต่ว่าเอ้ย โดนแดดแล้ว เฮ้ยโรจิมะ เราจะไปเที่ยวไหนลูกพี่ไปเที่ยวไหนกันดี ฮะ ไปเที่ยวไหนบินหน่อยบินโชว์หน่อยเร็วโอ้น่ารักมาก บินบินโชว์ <laughs> ไปไหนดีฮะ ไอ้ เนี่ยแถวนี้แหละ อ่ะลงลงเดินลงเดิน เดี๋ยวเอาโรติมะลงไปเดินก่อนดีกว่านี่ทุกคนตอนนี้ก็ ปล่อยน้องลงไปเดินแล้วนะครับผมแต่ว่าแสงแดดค่อนข้างที่จะ จ้าไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวด้วยทดลองทดลอง ไม่ค่อยร้อนนะ เป็นแบบไม่ร้อนไม่ร้อนเท่าไหร่ อุ่นๆนิดหน่อย แบบนี้ก็คือตัวเงินตัวทองพวกนี้จะชอบนะครับผมช่วงที่แบบแดดกำลังดีเนาะเขาจะใช้แสงแดดในการย่อยอาหาร อ่า พวกสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้นะครับผมต้องการแสงแดด ก็คืออย่างน้อยๆอ่ะต้องมีให้เขาอ่ะถ้าไม่มีอ่ะ อย่างสมมุติว่าผมอ่ะเลี้ยงในห้องอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีไฟ ยู วี เอ ยู วี บี เนาะ ให้เขาได้อาบแดดสักหน่อย โคตรเท่นะครับผม <laughs> เท่จริงเดี๋ยวเรามาดูหน่อยดีกว่านะครับผมมี ร่องรอยการลอกคราบด้วยนะทุกคนเนี่ยนี่เห็นไหม นี่กำลังโตแล้วลูกพี่ ฮะว่าไงขอ นี่คือ เขาเรียกว่าการขออาหารนะครับผมหันหน้ามาและเลียมือ เขาเช็คว่าในมือเราเนี่ย มีอาหารหรือเปล่าถ้ามีก็งับ นะครับผมแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเหมือนกับว่าพวกเนี้ยความสามารถของเขานะเขาจะจำกลิ่นได้อ่าถ้าไม่มีก็ไม่งับนะ ไม่เคยโดนกัดเลยเนี่ย จะไปไหนลูกพี่ เอาเอา ลองดูเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะไปไหนนะครับผม ตัวเงินตัวทองตัวเฮียนี่แหละ <laughs> ลวดลายเหมือนแลนเลยนะผมแต่ว่าน้องคือตัวเงินตัวทองนะ ตัวเงินตัวทองจากอินโดนีเซีย จะไปไหนเอ้ย จะไปไหน ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นน้ำมันจะลงไปเล่นน้ำเนี่ยน้ำเห็นไหมน้ำเครื่องซักผ้า มานี่มานี่ เริ่มดื้อแล้วเพื่อนๆ เริ่มดื้อแล้ว ปล่อยลงพื้นหน่อยเนี่ยที่ที่มันจะไปก็คือคลอง หรือไม่ก็เข้ารูเข้าถ้ำอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะ ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับผมเราจำเป็นต้องมีนี่สายจูงนะครับอย่างน้อยๆก็จะได้แบบควบคุมเขาได้เนาะแล้วก็ ถือว่าสบายใจและปลอดภัยนะครับผมต่อให้เขาเชื่องแค่ไหนหรือว่าเขาจะ ติดคนแค่ไหนนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาตกใจอย่างเงี้ย เสียงรถ ดังๆเสียงหมาเห่าแมววิ่งผ่านอย่างเงี้ย เขาอาจจะวิ่งลงคลองและหายไปเลย <laughs> ก็ได้นะ ป้าครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมกับเจ้าโรติมะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปอาบแดดกันต่อที่หน้าบ้านแล้วกัน บ๊ายบายนะครับผม ไอ้ นี่ ผู้บ่าวแบกเฮีย ทันเดดัน โคตรเท่